Life Radio. Life is worth caring and sharing.
ช่วงนี้โควิด -19 ระบาดทั่วโลกเราจะเห็นข่าว ความสูญเสียคนเสียชีวิตทุกวันนะคะมันทำให้เรารู้ว่าความตายมันอยู่ใกล้เราเหลือเกินนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อในการที่เราจะมาสนทนาธรรมในพื้นที่ความสุขกับพระอาจารย์ในวันนี้นะคะมรณานุสติ การเตรียมตัวตายอย่างสงบตามวิถีพุทธนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้พระอาจารย์ได้ช่วยอธิบายว่าคำว่ามรณานุสติเนี่ยค่ะคืออะไรคะพระอาจารย์
จริงๆแล้วเราอาจจะเริ่มต้นจาก เรื่องที่โยม ปรารภตอนแรกว่าเราพูดถึงเรื่องความตายทั้งของคนที่เรารักก็ดีหรือของคนที่เราไม่เคยรู้จักก็ดีแล้วเรา เรียนรู้หรือเราทำความเข้าใจกับความตายนั้นนะแล้วให้ความเข้าใจนั้นนะมันกลับมามีผลต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรา อย่างเงี้ยก็เรียกว่าเราได้เรียนรู้จากความตายหรือว่ามีความไม่ประมาท เกิดขึ้นจากการที่เราตระหนักรู้ในเรื่องราวของความตายและการสูญเสีย ลักษณะอย่างเนี้ยก็คือการเจริญสติการเจริญความไม่ประมาทโดยปรารภเอาความตายเอาความสูญเสียเนี่ยเป็นโจทย์ เป็นประเด็นตั้งต้นในการศึกษา อันนี้แหละคือมรณานุสติ
เวลาเราพูดถึงความตายบางคนก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่เป็นมงคลหรือว่าใช่น่ากลัวไม่อยากจะพูดถึงเพราะบางทีมันอาจจะเชื่อมโยงกับความพลัดพรากความสูญเสียอะไรต่างๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
น่ากลัว ใช่ เจริญพรจริงๆอาตมาว่าเราก็ยอมรับความจริงแหละแม้แต่ ผู้สนทนาอาตมาในรายการคุยกันอยู่เนี่ย อาตมาก็ไม่ได้แปลว่าไม่กลัวนะความตายนะไอ้ความตายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ามานั่งพิจารณากันดีๆแล้วลองตั้งคำถามดูดีๆด้วยว่าจริงๆเรากลัวอะไรในความตายเราไม่อยากให้ความตายเกิดขึ้นกับเราเพราะอะไรจริงๆเรากลัวอะไร เรากลัวที่เราจะต้องตายเพราะเราไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหน หรือเรากลัวเพราะว่าเราไม่อยากสูญเสียสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการหาความสุขในชีวิตนี้ไม่ว่าจะได้อยู่กับคนที่เรารักไม่ว่าจะได้กินสิ่งที่เราชอบไม่ว่าจะได้ พบเจอกับสิ่งดีงามที่เราปรารถนา ถ้าเราลองใคร่ครวญหรือลองสังเกตดีๆเนี่ย เราอาจจะพบ เงื่อนงำบางอย่างว่า จริงๆแล้วที่เราไม่อยากตายเพราะเราอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อจะทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุข ตามแต่สไตล์ชีวิตของแต่ละคนนะ บางคนก็อยากอยู่กับลูกหลานบางคนก็อยากจะทำโปรเจกต์งานสำคัญให้สำเร็จ บางคนก็อยากจะได้ไปเที่ยวไปใช้ชีวิตอย่างที่ตนปรารถนา ไอ้ความรู้สึกอยากจะ ทำอะไรอะไรนั่นน่ะ มันเป็นตัวที่ทำให้เรายอมไม่ได้ที่เราจะต้องตาย หรือแม้แต่คนที่เรารักจะตายเราก็ยอมไม่ได้ เพราะเรามีความอยากที่จะอยู่กับเขาอยากจะให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้สภาวะใจของเราที่เราไป อยาก ยึดไว้ว่าชีวิตของเราจะต้องได้สมปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อันนี้แหละอาจจะเป็นเงื่อนปมสำคัญที่ทำให้เรา กลัวและเราก็ไม่ยอม ที่จะ สัมผัสหรือเผชิญกับความตายอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะค่ะในแง่ของพระพุทธศาสนาค่ะพระอาจารย์การเตรียมตัวตายอย่างสงบอย่างมีสติเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องมีองค์ประกอบยังไงอะไรบ้างคะพระอาจารย์
จุดมุ่งหมายของการเจริญมรณานุสติหรือการพิจารณาความตายจริงๆเนี่ย จะต้องทำให้เราเห็นว่าความตายนั้นเนี่ยมันมีอยู่จริงมันเป็นไปได้จริงแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้ในปัจจุบันขณะเนี่ยเราจะต้องกลับมาอยู่ปัจจุบันให้ได้ กลับมาอยู่ปัจจุบันยังไงก็แปลว่าเมื่อเราพิจารณาเห็นว่าโอ้คนนั้นก็ตายนะคนนี้ก็ตายนะเราเองก็มีโอกาสที่จะตายนะแล้วเมื่อเรามีโอกาสจะตาย เราควรจะทำยังไงล่ะในปัจจุบัน ถ้าเรามัวแต่ไปนึกถึงอดีตไกลๆว่าโอ้โหถ้าตายแล้วฉันจะเป็นยังไงนึกไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์ นึกย้อนไปอดีตว่าโอ้ถ้าอดีตฉันทำอย่างนี้วันนี้ฉันคงจะไม่ใกล้ตายฉันคงจะไม่ป่วยฉันคงจะไม่เจ็บ ย้อนไปอดีตมันก็แก้อะไรไม่ได้ แต่ในปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าณตอนเนี้ยเราจะกำลังป่วยอยู่เราจะกำลังมีร่างกายที่อ่อนแอแก่ชรา แต่อย่างน้อยมันก็ดีเท่าที่มันเป็นวันเนี้ย เท่าที่มันเป็นตอนเนี้ยเรายังพอหายใจไหวเรายังพอเดินได้ เราจะใช้โอกาสที่เรามีตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง เราก็กลับมาใช้ปัจจุบันตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราเนี่ยเรานึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จริง แต่เมื่อนึกระลึกอย่างนั้นแล้วเนี่ยเป้าหมายของการฝึกก็คือต้องกลับมาสู่ปัจจุบัน ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคคัมภีร์หลักเล่มหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านระบุไว้เลยว่าถ้าเราระลึกถึงความตายแล้วจิตใจของเราเนี่ยหดหู่เศร้าซึมอย่างที่ว่าด้วยการนึกถึงอดีตก็ตามอนาคตก็ตาม หรือว่าเราเกิดความโกรธ หงุดหงิดโมโห ว่าเราไม่น่าทำอย่างนั้นไม่น่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าการเจริญมรณานุสติที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดผลเสียกลายเป็นอกุศล การเจริญมรณานุสติการระลึกถึงความตายที่ถูกต้องเนี่ยเราจะต้องกลับมาสู่ปัจจุบันแล้วเราก็จะต้องมีกำลังใจมีความกล้ากล้าอาถรรพ์ที่เราจะพยายามทำชีวิตเราในปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุดเจริญพร
Life Radio. Life is worth caring and sharing.